กาแฟลืม
วันนี้ก็มืดๆค่ำๆแล้วครับ แข่งบัดดี้เสร็จต่อด้วยแวนแล้วก็ต่อด้วยแบทเทิลสปีริตนะครับ มาถึงรอบชิงกันแล้ว
ครับผม
แบทเทิลก็เริ่มมีแวววิแววดีขึ้นนะ เดี๋ยวพี่ได้ขอของรางวัลเพิ่มไปละ เดี๋ยวพี่จะแจกเพิ่ม พวกที่กลับไปแล้วพี่ลืมแจกเมื่อกี้นี้อ้าวคนชิงคนแรกก็คือ ไอพี่ฮิวเรานี่เองฮิวฮิวเอาอะไรมาเล่น
ครับผม อ่าเด็กแดงครับ
สีแดงนะ เจอกับ เพชรทะลวย ก็โพยทะเลนไม่เป็นไรครับเพชรเราผวนได้เลยเอาเพชรเอาสีอะไรมาเล่นเอาอะไรมาเล่น
อ่าขาวม่วงครับ
ขาวกับม่วงนะครับ เราจะเล่นกันตาเดียวเลิกเลยนะครับ
มันมีชื่อไหมมีชื่อด้วยไหม
มีไหม
ชื่อแบบเท่
ฮะ
มีตัวไหนเท่ๆขาวม่วงนี่ตัวไหน
ๆโตจำได้ชื่อเท่ๆไม่บอกไม่บอก
ไม่บอกครับไม่บอกไม่บอกเขา
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเล่น
เก็บเขาเก็บ
ไม่บอก
ไปเดี๋ยวรู้โอ
ความลับ
อ่ะโอเค
เค
เดี๋ยวถามว่าเขาผมจำชื่อการไม่ได้
ปังชุบครับปังชุบชนะลงก่อนวันชุที่ชนะลงก่อน
ขอเริ่มก่อนครับ ยังยังไม่สับยังไม่สับยังไม่สับ
อ้าวยังไม่สับอ่ะโอเค
ใช่
อ๋อโอเคอ่ะ
เฮ้ยไม่มีคนเชียร์เลยอะ
เฮ้ยเล่นกันเบาๆครับพี่ถ่ายคลิปอยู่
ครับผมจั่ว
อืม
ใจสาม ลงมาเอฟเฟกต์ลงมาจั่ว ผ่านครับ
ข้อ โด
จังหวะคอนี่
ชิบการตก
วางคอนี่นัวกันเลยครับ หยิบท่านี้เลยอ่ะคอ
หยิบเบิ้ลสาม
อยู่ในนิ้วปุ๊บวาง
ปุ๊บปุ๊บ
อืมแอบหยิบ
ไม่มันมาเก็บเลย
วิธีเล่นการ์ดง่ายๆครับดูคู่ต่อสู้ว่าทำอะไรไว้ โกงไหม ของเราไม่ต้องดูหรอกอยู่ที่เราอยู่แล้วดูคู่ต่อสู้เยอะๆครับ
ได้สาม อ้าวตีเลย
ไม่แฟดครับแฟดรับ
ไม่แฟด
รับเลยครับ
อ้าวจบเทิร์น
นี่เอาออกไปข้างนอกเลยไหม
ไม่ไม่
ไม่ไม่ได้ได้ลงรีเซิร์ฟ
ไม่ครับ เป็นคอ
อ๋อ
อะไรเขาเรียกอะไร reserve ใช่ไหม
สนามแวมก็เอื้อเหมือนกันนะเนี่ยกับบัดดี้ไอ้กับบัตเทิลอะ
เดี๋ยวเขาก็จะมีเขาทำไมไม่ใช่เล่นสามบัดดี้เอ้ยแวร์อะไรนะแบทเทิล
เออเมื่อกี้ playmat playmat ที่บริษัทแจกมาให้พี่พี่แจกเด็กหมดหมดแล้วไม่ได้เอามาวางแมทชิงน่าเก็บไว้เล่นเอ้ยเรามีเล่นร้านไหม โหจริงๆน่าเหลือไว้สองอันนะไม่น่าแจกหมดเลยลืมเลยเนี่ย
ทำอะไรได้ไปนะ
อ่าถือว่าเป็นเจม่วงด้วยแล้วก็เมื่อเข้าต่อเสร็จโจเพิ่มไปหนึ่งแล้วก็ทิ้งหนึ่ง
โอเค
เบอร์เซต
เอาเหลือ
โอ้ยยากจังเลย
เล่นแมทชิง
ผ่านครับ
ไม่ได้เอาไว้เล่นที่ร้าน
ต้องคอก่อนนะคอ รอ รีเฟรช
เอาเยี่ยเหลืออันเดียวนี่เป็ดจริงๆต้องไม่แจกนะ เจ็ดตวง เจ็ดบาทสแตมเจ็ดบาท
พลังพลังเท่าไหร่
มีฝาด้วยก็สแตมเจ็ดบาท
สองพันเอง
เน็กซันมีเอฟเฟกต์อะไรไหมตอนตีอะไรอย่างเงี้ย
เหลือสองพัน
ไม่มี
โอเค
มีเงินเยอะเลย
นี่ฮะ เจ็ดบาทได้แก้ว อะไรวะ
เอาไปแข่งกีฬา
อันเนี้ยไว้
จะตีแล้ว
โอเคครับ
อันละสองพันเนาะ
สองพัน
ตี สามพันไอ้ห้าพัน
ไม่ใส่ครับ
โอเคไม่แฟด
มาตีครับ เปิด จั่ว
เหมาไม่ได้ได้แค่คนละตัวใบ
รับเลือดครับ
จองไม่ได้มึงมาก่อนได้ก่อน ก็มึงก็คิดไปดีห้าสิบบาทได้ดวง
อ่า จะตีแล้วตี
ตอนนี้มึงก็ได้สแตมป์แล้วไม่เหรออยู่ไหนอะ
ห้าพัน แฟดเปล่า
ไม่ใส่ครับ
แฟดนะ ยูริชัน พอซ้อนเลเวลสอง สู่สายด้วยริชันระเบิด แล้วก็ถ้ามีโซคอร์จั่วสอง แล้วก็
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 สู่สายด้วยยูริชัน
ไม่รู้เล่นผิดกันหรือเปล่าเนี่ยเราก็เพิ่งจะเริ่มเล่นกันนะร้านเราเนี่ย
อุ้ย อุ้ย
ร้านเราร้านเขาไม่ใช่อืม อันนี้ฮิวกำลังจะหาทางเอาคอมาวางโกงครับไม่ใช่ไม่ใช่
อ่ะรับรับยังไงแฟดแล้วแฟดเสร็จแล้วแฟดต่อเปล่า
รับเลือด
เฮ้ย เดี๋ยวเลือดกลับเดี๋ยวเลือดกลับ
ตี แฟดครับ จ่ายสี่ครับ ดีตัวนี้ขึ้นมือครับเธอนี้เจ็บได้แค่หนึ่ง
อีกหมื่นครับเทิร์นนี้เจ็บได้แค่หนึ่งครับ skill ของ
ไม่ละไม่เจ็บแล้วครับ
อืม
กำแพงผลึกขาว
กำแพงผนึกขาวชื่อ เท่กว่าเท่กว่าบัดดี้นะเนี่ย
อ่ะจบเธอละ
นั่นโดนล็อกเหรอคว่ำไว้น่ะไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ไม่เป็นเบิร์ดเป็นเบิร์ด
ลิงลิงล็อก
รอครับเอฟเฟกต์โจทย์เพิ่มอีกหนึ่ง ทิ้งหนึ่งครับโอ้ยน่าเหลือเกิน
อ่าเพชรเพชรบ่นนะครับว่าเน่าเหลือเกิน อันนี้ไว้ช่องไหนช่องไหน
รีเซิร์ฟรีเซิร์ฟ
โอเค
จ่ายสองครับ
อืมเล่นกันเบาๆหน่อยครับ
ลงมาจั่ว
ไอฟอนโวยวายอีก
สองสามสี่ห้าไม่ได้ จ่ายหนึ่งครับ ลงมาจั่ว เบอร์สี่ ไม่ผิดสิ
ติ๊กตักติ๊กตักครับเรากำลังตัดสินใจอยู่นะติ๊กตักติ๊กตักนี่ การเล่นการ์ดเกมการ์ดนี่คือการตัดสินใจครับ ตัดสินใจถูกก็จะชนะนะครับ นี่โยนหมดเลยครับ
อืม
ไม่โยนไปไหนเนี่ย เมื่อกี้เนี่ย
อันนี้เป็นโวนะ
เบลนี่
โอเค
เผื่อ up level
คอก่อน แล้วก็ refresh refresh ป่ะดอดอก่อนดอแล้วก็ refresh
เฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้เธอที่แล้วจ่ายสองจ่ายจ่ายหนึ่งต้องเป็นสามโอเคอย่างนี้มันเด้งออกมา
อ่าคือคืออะไรครับ
ใช่มันเด้งออกมา
โอเค
อ๋อเลเวล
ใช่เพราะเมื่อกี้พี่เห็นมันโยนแล้วพี่ก็เลยงงไง
มันกิ้งมันกิ้งมัน
เม็ดหนึ่งอ่ะ พี่ว่าพี่จำได้พี่เห็นเม็ดหนึ่งพี่เลยถามว่า อะไรยังไง มันมี มันมีคนไปนั่งเก้าอี้กับดักนั่นเอียดเอียดได้ยินไหม
จะตีละ
พอไปนั่งบอกอย่าขยับมันก็นั่งอยู่งั้นนะ
สิบ ทันไหม
ลุกได้ลุกได้
ไม่ไฟครับตัดเลือก เบอร์ฟอร์ เด้งหนึ่ง จ่ายแฟดครับ
อ่าของใครดัง
กูรู้กูรู้แล้วไม่ต้องยุ่งกู
ต้องสกิลครับต้องสกิล
สั่งจบไปเทิร์นครับ
อ่าเดี๋ยวพอดก่อนพอดก่อนให้มันรับโทรศัพท์ก่อน อ่าหยุดก่อน อ่าต่อหลังจากรับโทรศัพท์กันเรียบร้อย
เมื่อกี้ใช้เฟกนี้ครับผ่านสั่งจบแบทเทิล สั่งจบแบทเทิลเฟส
สั่งจบ Battle Phase ครับ skill ของ
สั่งใครจบ
สั่งขอขอจบครับ
จากฝ่ายตรงข้ามจบ Battle Phase ทันที
อ้าวทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ
ใช่ครับ
เบิร์ดวอล
รับโทรศัพท์ปุ๊บอ้าวสั่งกูจบเลย
นิ่งเลย
อันนี้แฟดต่อได้ไหมเนี่ย แฟดต่อได้ปะ
แฟดทันไหม
มันบอกว่าหลังจากการต่อสู้นี่ยังอยู่ช่วง
อ๋อนี่อยู่ช่วงแฟดนะ
เดี๋ยวนะ
อ่ะ
หลังจากเสียไลท์
อ๋อมัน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 เป็น burst เป็น burst ทำใช่ไม่ได้
อ๋อเมื่อจบต่อสู้โอเคครับไม่เป็นไร
อ่ะแฟด
ตกลงเอาไงสรุปว่า
จะใช้ป่ะ
อันนั้นใช้จากมือถูกไหม
ใช้ใช้จากเบอร์เบอร์ครับแล้วก็จ่ายแฟดบอกว่า
ไม่จากเบิร์ด
อ๋อเป็น burst โอเคงั้นงั้นไม่มีแฟดละ
หลังดับหลังจากจบ
มาถามเขาแล้วก็ถามตัวเอง
ผ่านจบเทิร์นละ
อืม ถามตัวเองได้ด้วยอะ
แต่มัน burst มัน burst อยู่แล้ว
แบบแฟดไหมครับแล้วเราจะแฟดได้ไหม
ถามถามเขาถามตัวเอง
โอเคครับ
เว้ยเราเอาไงดี
คนบ้าแล้วคุยกับคนคุยตัวเอง
ทิ้งมือหนึ่ง
ก็ไม่เอาคอไปทำอะไรบ้างวะเนี่ยลืม
สองสามเด้งเด้งเด้ง
เฮ้ย แดงแดงแดงเลือดสองเลือดสอง
เด้งเข้าเลือดเพิ่มปิ้ง
มันต้องค่อยๆดีดเข้ามาอย่างนี้
ลิงยับยับนะฮะลิงยับยับ
แปะเรียบร้อย
นี่ดีดอย่างนี้ครับไม่ใช่ไม่ใช่ล้อเล่นล้อเล่นไปเลยพี่ พี่ล้อเล่นพี่ล้อเล่น
มีสองนัด
นี่นะ คิด
หนังชีวิตหรือเปล่างานนี้ อืม <laughs> มันดึงเข้ากวาดเข้ากวาดออกเว้ย
เหี้ย
ปึ๊บ
นับครับนับ
ปึ๊บ
หนึ่งสองสาม นี่อาจจะเพื่อน
แล้วหนึ่งกิฟฟอนครับ
ดีนายกิฟฟอนอ่าดักอีกิฟฟอน
ตีสองตัวนี้ขึ้นมือครับ
ดีนายกิฟฟอน
อย่าไปอย่าไปจิ้มการ์ดเขาครับชี้ให้ดูเฉย
ทำเลยนะทำเลยนะ
อืม
ไม่ลงไม่ลง
อย่าเอาเล็บไปจิ้ม
ลงมาดีสองรัดม่วงจั่วสองครับ
โอเคตัวสอง
ลงมาดีสองรัดม่วงจั่วสอง มีสีม่วงอยู่บนสนามนะครับ นี่คือรัด
อืม ถ้ามีสีอื่นอยู่ ก็จะเกิดลัช
ขึ้นมือนะ
อืม
ตามเงื่อนไข
จั่วสองนะครับคือรัด
ลัดลัด
รัด
ตัวเอชเ
จ่ายหนึ่งครับ ติดเบฟ เอฟเฟกต์เบฟเมื่อลงมาจั่ว ตีครับ
อืม
ตีครับ เอฟเฟกต์เมื่อตีครับลุกมาจากนั้นรัดม่วงครับ ถอดสองเมตรครับ
อืม
งอ
อันนี้
ดับเบิล
มีรัด
มี
ซิมโบ
มีชิวอะไรไหม
มือ ไม่มีชิวครับมือสี่ดับเบิลซิมโบ
ตัดนะ
แฟดไหม
แฟดนะครับ
ทำลายให้สั้นหนึ่งใบแล้วก็ทำลายสปริต โอ้สองเมตร
ว้าว
เราสามารถจ่ายคอให้อยู่ต่อได้นะครับ เบิร์ส
เบฟ
เบฟ เบิร์ด เบิร์ด เบฟ เบฟ แบบแบบแบบ
เมื่อกี้เมื่อกี้รับได้อะไรเอ้ยเดี๋ยวลายแล้วนี่หว่า
ทิศอุ้มทิศอุ้ม
มันตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้ว
ไปนะ
อันนี้นี่หว่าลืมไป
อืมทำแล้ว
อืม ค่าได้แค่สามเท่านั้นครับแต่สุดยอดเลย
ผ่านครับ
ได้ค่าเบฟ
คอ ดอ รีเฟรช
ลงฟรีนะครับตัวนี้ศูนย์
พีออเดอร์บัดดี้ ดีแชร์
ตัวนี้ทำอะไรได้
อันนี้ถ้าเกิดว่าเลเวล เลเวลสามเลเวลสองนะ
อืม
เมื่อ soul core ถูกวางบนสปิริตของเรา โดย Evolution ตัวละหนึ่ง turn ต่อครั้งสามารถฟื้นสภาพสปิริตตัวละครั้งนะ
สามารถอะไรนะ
ฟื้นสภาพ
ฟื้นสภาพสปิริต
อืม
Evolution
อ่า
Evolution
เจ็บทีละ อันนี้พลังพลังเท่า
โอเค
อ่าสำเนียงทิศอุ้มนะ
ไหร่บ้างนะ
สองพันสี่พันแล้วก็สองพันครับ
นี่ไปเรียนไปเป็นพระหรือเป็นไปเรียนอังกฤษมาเนี่ย
แฟตครับ
เฮ้ยเขาใฝ่เรียนเว้ย
อ่าครับแฟตนะครับ
จ่ายสอง
เป็น
ดีดตัวนี้ขึ้นมือครับ
อ๋อดีนะครับ
อืมตีตัวนี้ขึ้นมือนะ
แล้วก็
มีสกิลอะไรต่อ
มีม่วงอยู่หนึ่งเมตรครับถอดนี่หนึ่งเมตรครับถอดไปรี
อืม
ถอดถอดถอดอะไรครับถอด
reserve
คอคออ่านคอ
คอหรือโซคอ
ถอดถอดคอโซคอก็ได้ครับโซ
ถอดคอโซคอ
โซคอโซคอเธอ
คอก็ได้
ก็ได้โอเค
เป็นคอ
ไป reserve ไป reserve นี่ตัวนี้ reserve
อ๋ออันไหนอันนี้ไปรีอันนี้ไป
ถ้ามีสอง
สองอันนี้จั่ว
อันนี้ รีเสิร์ฟโอเค
ครับ
บอกเอาใบนี้สุดยอดไปเลย
แล้วก็ สปีดเราสู่สายด้วย
นี่มีเบิร์สเงา
ยิงอะไร
อ่ามีไหนมีตัวไหนมีชิวไหม
ยิง
ไม่มีครับไม่มีเลยสักตัว
หนึ่งหมื่นต่ำกว่า ตายได้หมด
ขอดูหน่อย เมื่อกี้เมื่อกี้จ่ายเท่าไหร่นะ
จ่ายหนึ่งครับ
ไอ้ไม่เนี่ยไอ้เนี่ย
อ๋อ จ่ายสองครับ
จ่ายสองมันมีรถตัวไหนรถมั่ง
เอ้ยมีตัวนี้นี่หว่าอ๋อมันต้องจ่ายเพิ่มหนึ่งโอเคครับ
จ่ายเพิ่มอีกหนึ่งจ่ายมาก่อน
อ่ะโอเค
อืม
นะ
แจกเพิ่ม
ข้ามเฟสเลยทีนี้
อ่า
จ่ายด้วยตัวนี้
อืม
ไม่ให้ได้ไหมอย่างเงี้ยให้ว่าวไปเลยอะ
อืมแต่มันต้องย้อนกลับมาหมดเลยนะงั้นอ่ะ
ให้ว่าวได้เพราะว่าจ่ายจ่ายผิดอะ
จ่ายไม่ครบเหรอ
อืมจ่ายไม่ครบ
จะไม่ครบขาดหนึ่ง
อันนี้ไม่รู้อะคน
แต่มึงลงไปแล้วอ่ะ
ต้องงั้นก็จะ
มึงขึ้นมือไปแล้วอ่ะ
งั้นก็จ่ายแล้วก็เขาโดนหนึ่งเหลือง
ไม่ไม่
อ่า
เอ่อต้องจ่ายแล้วโดนหนึ่งเหลืองเพราะว่ามึงยอมขึ้นมือไปแล้วนี่
อืม
โอเคได้ได้
ผ่านไปแล้วอ่ะแล้วก็เพชรโดนหนึ่งเหลือง
อืม
อ่าแล้วก็ตัวนี้เหมือนเดิมนะ
ผิดอีกทีก็แพ้เลยนะครับ
ละลายนะครับโดนหนึ่งเหลืองอะ
ระเบิดระเบิด
เรื่องเท่าไหร่โอ้โหห้าเม็ดเป๊ะเลยเนี่ยประเด็น
ได้กันไม่ได้ทำไมดูเลือดเราไม่ลดเลย
ไปฟังนู้นได้ไหมเขามองไม่เห็นมาชีวิต
ไว้ทางนี้กัน
อยู่มาฟังนู้นนะเขามองไม่เห็นมาชีวิต
อืม
เออตี
ไม่ใช่ครับครับเรียก
เอาถูกดอกเลย
หนึ่ง
นับครับ
จบเทิร์น
คนเลือดห้าไม่กลัวฮะ
ผมห้าไม่ไม่ค่อยกลัวแล้ว
ตั้งหยิบให้กูสิบห้าบาทดิ
อันนี้ยังไม่ได้กำหนดเลเวลนะ ยื่นลงมา
เอาให้บอลปิ้นเลยจัดการเลย
เขาให้หรือเปล่า
ถามมาก่อนไหม
เขาให้เขาให้กำหนดเลเวลหรือเปล่า
ให้บอกให้กำหนดเลเวลป่ะ
ให้เมื่อกี้เขาไม่โซขอให้กำหนดเลเวลหรือเปล่า
ไปกังให้บอลปิ้นให้พี่เฮีย
ให้ก็ได้ครับให้ก็ได้
ให้ให้โอเคครับ
พี่กังหน่อย อ่ะเอาอะไรนะเป็นพีอะไร นี่นะ มึงหยิบสมุดเหลืองให้พี่หน่อยให้กูหน่อยดิสมุดเหลืองอยู่ใต้นี้มีใต้นี้ใต้นี้
อุ่นร้านอุ่นดีนะขี่รถมานะ
เอาเหรอผมเลยตุ่มที่ร้อนอยู่เนี่ยผมร้อนอยู่
ผมสบายเลยอุ่นเลยสบายเลย
ขับมอเตอร์ไซค์มาเลยครับร้อนไม่หนาว
ราคาอะไรครับ
กิฟฟอนอีกแล้ว
กิฟฟอน
ดีครับ
ดีครับ
เอาอะไรบ้างก็คือ
จั่วสอง
มีรัดม่วงเช็คม่วงครบครับ
อืม
แต่ก้อนนี้นี่เลยป่ะ ร้อยสิบห้าเป็นหกร้อยเก้าสิบ
วันนี้ถือเป็นนิ้วขาดด้วยสุดยอดเลย
เบอร์อะไร เบอร์สอง
ทั้งหมดเลย
หกเก้าศูนย์บวกด้วยสิบห้าก็เป็นเจ็ดร้อยห้าบาทครับ เบอร์สองไม่ได้
ตัดสแตมป์ยังตัดสแตมป์
เราจะเอาสแตมป์แรก
อุ้ย
ทดสอบอยู่ว่าความแข็งแกร่ง
ไม่มีอ่ะ
เดี๋ยวขาไปด้วยเฮ้ยได้แค่
ใครมันดวน
แบ่งคนอื่นด้วยนะนี่แบ่งคนละใบ
ตีครับ
ประกาศเข้าแบทเทิลนะครับ
ตีครับมือสี่เอฟเฟกต์เมื่อตีลุกครับ
อ่าเมื่อตี
เก่งมาตีก็ลุกเลย
แล้วเมื่อซีโมแฟดไหม
อ่าถามก่อนที่แฟดหรือเปล่า
เดี๋ยวเขาเอา
อ่า
สี่บาทเหลือเจ็ดบาทได้หักบาทแล้วเดี๋ยวพี่คืนให้เจ็ด
ยก โอ้โห
แล้วก็ ทางชีวิตจะไม่เสียเกินหนึ่ง
แผ่นหนึ่งแพงไหมเป็น
ผ่าน
ดำขาวดำอ่ะ
อ๋อเกี่ยวลืม
คอ ดอ
เจ็ดบาท
รีเฟ
มืออะไร
หรือว่าจะ
มือมือ
ขายต่อ
ถามมือครับ
เขาบอกมือมีห้านิ้ว
หกใบ
โอเค
แล้วก็ดอ
ก็ตังเจ็ดบาทขึ้น
เมื่อกี้กูดอไปอย่างดอไปแล้ว
ก็ดออีกใบถูกแล้ววะสองใบ
เออเกี่ยวไม่
เหมือนกันแหละให้เจ็ดจ่ายให้ฟรี
รอทิ้งไหม
อย่างนี้ต้องโตทีเดียวสองใบเนี่ย
ไม่ทิ้งไม่ทิ้ง
โอเคครับ
ของขายเอาว่าแค่ว่า อ่าที่จ่ายมันก็จ่ายที่เจ็ดบาท เข้าใจป่ะถ้าเป็นก็ได้เจ็ดบาท ก็เอาสแตมป์ได้
ศูนย์ศูนย์อยู่ครับ
หมดแล้วอันสุดท้าย
ไม่เกี่ยว
เอเวอร์ตันศูนย์ศูนย์ เอเวอร์ตันศูนย์ศูนย์อยู่ครับ
เนี่ยถ้าเป็นไปก็ไปกับกิ๊ก
แล้วบอลมีไลน์ในนี้ด้วยเหรอ ที่ไหน แชร์เข้าด้วยวิธีอะไรอ่ะ ไลน์ใครป่ะหรือว่า อ๋อเป็นข้อมูลใช่ไหมในเฟซเนี่ย
อ่ะอ๋อ
ตีละ
โอเคครับ
ไปแข่งทำโลงอะ แข่งทำโลง
เท่าไหร่ครับ
ปิ้น
สี่พัน
วัน
ไม่แฟดครับไม่ตัวนี้
ยี่สิบแปดยี่สิบเก้า
แปดป่ะ
ไม่แฟด
ก็ได้นะ
อันนี้
ไปดิ
ประมาณเก้าแผ่นสิบแผ่น
เฮ้ยวันไหน
สลาย ทำลายสี่พันต่ำกว่าหนึ่งตัว
วันนี้
เขาไปทางอะไรกัน
ตัวไหน
เอาตัวนี้เอาตัวนี้ดีกว่าอันนี้สี่พันป่ะ
สี่พันไปครับ
โอเคสี่พัน
คู่เอฟอ่ะ
แล้วก็ถ้าตัวนี้มีโซคอจั่วสอง
ว้าวสุดยอดไปเล
ตัวนี้
ย
ศูนย์เมื่อ
เฮ้ยทำไมเต็มสนามเลยวะ
สู่สายโดย
คอเขาวางคอเขามีเยอะ
ไม่จ่ายค่าคอร์สการ์ด
เฮ้ยเลือดไม่ลดเลยเหรอไอ้ฮิวอะ
อืม
เฮ้ย
ชนะแบบ perfect เนี่ยเลือดเหลือห้า
ทำอะไรได้
เมื่อกี้เมื่อกี้เพชรนี่ ชนะมาแบบว่า พอเพชรชนะนี่ตะโกนลั่นร้านเลย คือมัน มันพลิกใช่ไหมเพชร รอบที่แล้วอะเพชร
ประคองครับแล้วนี่มือเน่า
ตอนตอนนี้มือเน่า
ที่ทำงานใหม่
อ่าเมื่อกี้ตีเมื่อกี้จบไปนะ เพราะว่า การโจมตีมันจะขึ้น
ต้องซื้อเสริมให้เธอแล้ว
ยังไม่ต้องทำมันบินไม่ได้ตอนนี้
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ย กลาง จะเสร็จแล้ว
ตีละ
ครับ
เสร็จแล้วจะตีละ
ไม่แฟดครับ
แฟด
ยูลูชอน
Evolution
แฟดดีไหม
อ่ะ
ไทยเขาจะพูดว่าปลดเปลื้องมายานะครับ ตามการ์ตูน
อ่ามันยังไม่แฟดดีกว่า
อ่าโอเคครับ ไม่แฟดทั้งคู่นะครับ
พูดเล่นเมื่อกี้
บล็อก
อ่ะอย่าเพิ่งดิแฟดตอนบล็อกเดี๋ยวเขาอ่า
ไม่ไม่ต้องถามแฟดไม่แฟด
แฟดไม่แฟดนะ
บล็อกแล้ว ไม่แฟดแฟดต่อมาครับ
แฟดต่อเปล่าอ่านี่แหละจังหวะนี้
อ่าไม่แฟดไม่แฟด
อ๋อ
โอเคครับ
เอาหลอกไอยูหลอก
ตี
จ่ายสี่
อ่าจ่ายสี่เม็ด
ดีดขึ้นมืออีกว่ะ
มีตัวนี้ขึ้นมือ
อาว่าแล้วเชียว
อ่า จะเล่นกันต่อแล้ว
อ่าแล้วป้องกันไหม
นี่ไป
ไม่แฟดแล้วไม่แฟดแล้ว แฟดนะ
นี่นี่ได้ก่อน
มาสอนเรื่องสอง ทำลาย เอาไม่ใช่นี้ไม่ใช่ทำลายนี้สูญสลายก่อนแล้วก็คอ ตรงนี้เรียก
โอเค
อ่ะอ่านเช็ค skill ครับ
เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
เราสามารถเลเวลสองเมื่อสปิริตสูญสลายโดย Evolution
โอเค
เด็กดูเด็กพี่อยู่นี่ดูเป็นเด็กตีเนาะ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ติ
ใช่
โอเค
อ่ะครับ จบแล้วครับ
เอ้ย
โอ้ ย
โอ้
เอา ตอนนี้ก็ชัยชนะก็เป็นของพี่ฮิวนะครับ
ครับผม
อ่าฮิวเล่นตกลง
ครับผม
ซื้อไปกี่กล่องเนี่ย
ก็ซื้อไปทั้ง
ต้องผ่าเด็กไหม
ซื้อไปทั้งหมด จริงๆมันใช้หลายกล่องนะแต่หลักๆมีแค่สองสีสองหน้า
สองสีก็กล่องละสี่สิบเก้าบาทใช่ไหม
ใช่
อืม
อ่ามันก็ไม่แพงนะครับแล้วตกลงนี้เพชรตัวอะไรของเราเป็นตัวหลัก
ตัว กิฟฟอนครับตัวนี้
กิฟฟอน
กิฟฟอน
เดี๋ยวฟอน
แล้วก็
อ๋อ
อ๋อ
โดนดีตลอดเลย
นะชื่อแมวพี่นี่หว่า
ไม่อยากจะบอกว่าเด็กเนี้ย หาซื้อได้ที่ร้านพี่พงษ์ทุกใบ
เอ้
เย้
ไม่อยากจะขายของนะครับเดี๋ยวเราจะผ่ากันนะไปนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
อ่าครับผม ขอบคุณครับ
บ๊ายบายครับ